ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์นฤมลวุฒิการ ผู้บรรลุธรรมในระดับวิชาปริญญาสูตรไหมครับ วันนี้สะดวกสนทนาธรรมหรือเปล่าครับ
สะดวกเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
อ่าเชิญครับเป็นไงบ้างครับอาการภายในจิตช่วงนี้ หลังจากที่ได้ฟังคลิปไปเยอะไปหมดแล้วเนาะ
กัน เจ้าค่ะ
มีคลิปไหนที่ฟังแล้วไม่เข้าใจหรือว่าโดนใจบ้าง
คลิปไหนฟังแล้วเราเข้าใจ แล้วโดนใจก็จะมี มีอยู่เจ้าค่ะ
อ่ะไหนลองอธิบายตามธรรมที่ว่าโดนใจหรือไม่เข้าใจ เชิญได้ครับสาธุ
ที่เป็นธรรมชั้นลึกเจ้าค่ะ ที่ท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุต อธิบาย สนทนาในคลิปกับท่านอาจารย์วิบูลย์รัตน์เจ้าค่ะเรื่องการปรับสภาวะธรรมชาติฝ่ายกุศล องค์
สาธุ
องค์นี้เจ้าค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็ กับท่านท่านอาจารย์ผู้นำจิตกับท่านอาจารย์วิบูลย์รัตน์เช่นกันเจ้าค่ะเป็นผู้ไม่ควรเพื่อเสื่อมรอบ ย่อมไม่แปดเปื้อนด้วยโลกเจ้าค่ะ มีสองคลิปนี้แล้วก็ของท่านบุญธิดาก็
สาธุ
กับของท่านชลิตก็ดีอยู่เจ้าค่ะแล้วก็ของท่านอาจารย์ วนิดาหลักโคตรกับท่านอาจารย์วนิพันธ์พิกุลเจ้าค่ะสาริยาก็ดีอยู่เจ้าค่ะแต่ว่าที่แปลก แปลกไปก็ก็คือสองคลิปนี้เจ้าค่ะที่ท่านอาจารย์สนทนากับท่านอาจารย์วิบูลย์รัตน์ก็คือ แปลกตรงที่เป็นธรรมชั้นลึกที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเจ้าค่ะ น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ นะ
เจ้าค่ะ
นั่นในธรรมที่แสดงกับ ท่านอาจารย์ ที่ กล่าวให้ฟังเนาะของท่านอาจารย์วิรัตน์อันนั้นท่านอาจารย์คงขายก็จะจะเข้าใจด้วย เนื่องจากเดินทางถึง ถามว่าเดินทางถึงก็จะมี สภาวะ ที่จะมีความลังเลสงสัยอยู่ นะครับไม่ใช่ไม่มีนะมีอยู่ แต่ไม่รู้คืออะไร และก็ไม่รู้จะถามยังไง เราก็เลย อธิบายเรื่องของ รูปธาตุอรูปธาตุแล้วก็พระสูตร จะมีพระสูตรส่งเข้าไป ครับให้ท่านอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วจึงชี้ให้เห็น อธิบายเข้าใจ แล้วก็ ยกอุปมาอุปไมยให้ท่านฟัง ท่านก็เลยเข้าใจลึกซึ้งขึ้นมา ช่วงแรกๆก็ยังจะไม่ค่อยเข้าใจ เพราะช่วงแรกจริงๆได้สนทนากับท่านอาจารย์คงคายก่อน ท่านอาจารย์คงคายยังไม่สะดวกที่จะส่งคลิปมา งานเยอะ แล้วก็ วันต่อมาแล้วก็มาสนทนากับท่านอาจารย์วิบุลรัตน์ นะครับ แล้วก็เลยอธิบายธรรมให้ท่านฟัง นะครับ และท่าน พอใจตรงไหนเข้าใจตรงไหน โดนใจตรงไหน ประโยคไหน
ก็
ต้องการจะถามอะไรเพิ่มเติมก็เชิญ
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ แต่ว่า ข้าพเจ้าก็ฟังในคลิปแล้วก็ นำมาเขียนเจ้าค่ะ แล้วก็ รู้ตามเจ้าค่ะ รู้ตามก่อนเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ที่ท่านอาจารย์ได้ สนทนา ไว้ในคลิปแล้วเจ้าค่ะ ก็ทำความรู้ตามก่อน แต่ไม่มีความสงสัยเพราะว่าข้าพเจ้าก็ ไม่ไม่ค่อยสงสัยเท่าไหร่เจ้าค่ะ คือไม่สงสัย ในคำที่ท่านอาจารย์อธิบายออกมา ไม่ไม่สงสัยยิ่งกระจ่างขึ้นเนี่ยเจ้าค่ะ ยิ่งเข้าใจเพิ่มขึ้นเจ้าค่ะ น้องกราบสาธุเจ้าค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นในธรรมที่พระองค์ทรงแสดงก็จึงเป็น ธรรมที่ยกอุปมาอุปไมยให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้น จากที่ไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ก็ ยัง บางครั้งก็ยังจะ ไม่เหมือนกับสิ่งที่เคยให้ทำไว้เช่นการไปรับประทานอาหาร ช่วงที่ยังไม่บรรลุธรรม สูงสุด หรือจะบรรลุถึงองค์วิมุตติก็เช่นกัน การรับประทานอาหารก็พยายามหลีกเลี่ยงการสั่งอาหาร โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นมีชีวิตอยู่ กุ้งหอยปูปลา นะครับสิ่งที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องหลีกเลี่ยงเข้าห้องน้ำไปที่เคยให้ทำไปเนาะ ไปเข้าห้องน้ำหรือไปล้างหน้าหรือไปเดินไปทางอื่นซะ <coughs> คนหนึ่งเขาสั่งไปก็เป็นเรื่องของเขา ก็หลีกเลี่ยงได้แค่นั้น แต่สำหรับผู้ที่บรรลุธรรมสูงสุดแล้ว <coughs> นะครับก็จะอธิบายธรรมชั้นลึกให้ฟังเหมือนกับ ของท่านอาจารย์ คายท่านอาจารย์วิบุลรัตน์นั่นแหละ ครับ แล้วก็ในทำนอง ในสภาวะว่า สิ่งที่ไม่แปดเปื้อน สิ่งที่รู้โดยรอบแล้วเนี่ยก็จะไม่เสื่อมรอบ เนื่องจากกายสังขารเป็นกรรมเก่า ที่เขาจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น ไม่ว่าทำอะไรมา ครับ นั้นสภาวะที่สูงสุดเมื่อบรรลุแล้วก็คือ สภาวะของสติปัฏฐานสี่ ที่ รู้รอบแล้ว นะครับเข้าถึงธรรมชั้นลึกแล้วเนี่ย เพราะนั้นพระองค์จึงตรัสว่าเราก็มีสองจิต ใช่ไหมเป็นงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุด เพราะฉะนั้นเมื่อท่านบรรลุธรรมธรรมหนึ่งก็จะต้องผ่าน งานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดก็เป็นเรื่องของการเดินมรรคปฏิบัติในช่วงแรกที่ควบคู่กับพระสูตรพอ ระยะที่สอง พอรู้ธรรมสูงขึ้นก็จะเป็นงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดเช่นกันแต่เป็น งามในท่ามกลาง ระยะที่สามก็จะเป็นงามในที่สุดแต่ก็ในงานในที่สุดก็ยังมีงานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดมาแล้วก็ส่งอยู่ พอทำชั้นลึก เมื่อพระสูตรของพระองค์ มีมาอีก เมื่อท่านเดินทางผ่านไปแล้วปฏิบัติถึง ครูบาอาจารย์ก็จะมีพระสูตรมาอีก นะครับเมื่อมีพระสูตรมา ก็ถึงแม้ว่าถึงได้ทำแต่ยังไม่เข้าใจในพระสูตรนั้นๆนั้นพระสูตรของพระองค์จึงเป็นพระสูตรทำชั้นลึกหมด นะครับ แล้วแต่ว่าพระสูตรพระองค์จะ ครูบาอาจารย์จะนำยกพระสูตรไหนมา ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกว่า เอ๊ะทำไมบรรลุสูงสุดทำไมพระสูตรถึงอ่านแล้ว รู้บ้างไม่รู้บ้างเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง
ลาเจ้าค่ะกับสาธุเจ้าค่ะ